สำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่น ยังมีการขุดพบใบสีมาที่มีลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายจุด เช่น พบใบเสมาณวัดโนนศิลาอาดบ้านหนองกาลืม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้มากนัก การขุดพบใบสีมาในหลายจุดของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ถือเป็นอีกหลักฐานที่จะสามารถยืนยันความยิ่งใหญ่ของแหล่งวัฒนธรรมสีมาบนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท วัดพระพุทธบาทบัวบานจังหวัดอุดรธานี มีการขุดค้นพบใบสีมาเริ่มตั้งแต่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี พบเรื่อยไปจนถึงจังหวัดหนองบัวลำพูมีทั้งหมด 33 จุด จากการลงพื้นที่สำรวจ ยืนยันได้ว่าดินแดนแห่งนี้ในอดีตเป็นเมืองยุคท